ลุงออกคุกเลยนะพี่
เป็นหาอีกอะ
โอ้โห
ทำรายการออกคุกแล้ว
ป้ามันอยู่บ้านอยู่แล้วมันอยู่บ้าน
ผมเหลือ9 นาทีนะพี่เซิร์ฟออก
ไปรอลุงหน้าคุกก็ได้ไปรอลุงหน้าคุกปะ
เหลือ9 นาที
ลุงออก
บอกแล้ว
ทีซีบอกว่าล่าสุด112
อยู่หน้า
หน้าทีซีด้วยกัน
พี่เต๋
อ้าวไม่ใช่117เหรอ
พี่เต๋ยังไงเนี่ยพี่สั่งทัวร์อะไรมาลงผมเนี่ย มาลุมด่าผมเนี่ยพี่เต๋ทัวร์พี่เนี่ย
ไปลุมด่าเยี่ยจุก
เนี่ยคือทัวร์อะไรเนี่ย
ไปลุมด่าเยี่ยจุกเดี๋ยวไป ลุมด่าเยี่ยจุกเดี๋ยวไป
ไอเนี่ยใครเป็นเจ้า
ไอจุกปากเหม็น
ทัวร์เนี่ยมาเคลียร์ให้ผมด่วนเลยนะทัวร์
แล้วอะไรนะจุกชื่อทัวร์
มันชอบเป็นหัวหน้าเวนอมไอ้สัตว์เนี่ย
ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย ทัวร์ไหน
เวนอมนี่ทัวร์ของใครครับ
ทัวร์ใครเนี่ยอู้อะไรกันเนี่ยมาสร้างทัวร์ทะเลาะกัน
ไอ้ร้านจัดอะเนาะจุก
สร้างทัวร์มาทะเลาะโถมกันอะไรเนี่ยโดนด่าแล้วเนี่ยพี่ตี
ใช่เหรอเยี่ยตีไปตั้งทัวร์ด่าพันเหรอ
ทัวร์ลุงมาตูมลุมด่าผมเนี่ยอะไรเนี่ย
โทษทีโทษทีโทษที บอกพี่ตีสั่ง
เกมมันยังไม่เปิดไม่ใช่หรอ
เปิดมันต้องมีโค้ดอ่ะ
ไอ้จุกเป็นไร
ไปหน้าบ้านมันหน้าบ้านมันมันอยู่บ้านมันไปเชื่อผม
พี่เซิร์ฟผมยังมีเวลาครบอยู่นะพี่
ผมเหลือ7 นาทีนะพี่
หน้าบ้านไปอุ้มหน้าบ้านมันไป อุ้มหน้าบ้านมันมันอยู่บ้านมัน
พี่เอาพี่เคลียร์กับทัวร์พี่ดิเนี่ย
ไปอ่ะ
มาสั่งผมทำไมผมอะไรผมทำอะไรให้พี่เนี่ย
โถมคุยยังไม่พูดคุยเลยมึงจะ
ไม่เนี่ยเขาบอกว่าไอ้จุกปากเหม็นจากทัวร์ลุงมาตูมเนี่ย เนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ตัวกูไม่ตัวกูเขาเปล่าก็ด่าปากเหม็นจริงแล้วนั่นน่ะ
ไอเนี่ยไอ้ลุงมาตูมเนี่ยใครเนี่ย
ว่าใครลุงมาตูม
มันก็ลอง search ที่ลุงมาตูมอ่ะ
ดีเจมาตูมเปล่า
ใช่ ลุงมาตูมเนี่ยอะไรเนี่ย
ปั๊มตูดกูเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษ
เอาไปเลยไปเลย
ไอ้เต๋ย ไอ้เต๋ยเต๋ย
ว่าไงครับพี่
ไอ้เลเบลกับพี่หน่อยเดี๋ยวพี่เอาระเบิดให้
เปิดอะไรอ๋อระเบิด
บ้านเออเผื่อต้องใช้ พกกูคนเดียวพกมันได้แค่ประตูหน้า
ครับ
ไหนกันนะเราไปไหนกันขออีกทีได้ไหม
นะครับระเบิดที่เรลไปมึงนะเซิร์ฟ
เราจะไหนกันเนี่ยเรารวม
พี่แบงค์ผมมีข่าวดีพี่
ว่า
คนขับฮอส้ม เหมือนจะพักผ่อนวันนี้
บอกจุกได้บอกจุกเปิดกล้องหน่อยผมอยากแตกสายตาพี่จุก
ไม่อยู่ เงียบกิ๊บบ้านเขาไม่อยู่แล้วก็
เหี้ยนะฮอส้มยังอยู่ไอ้สัตว์
คนขับเมื่อวานคนขับเมื่อวานคนละคนกัน
เออคนขับเมื่อวานเก่งพี่มันขับจ่อดิน
คนขับคนกว่ากูเห็นชุดเดิมไป3 คนน่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยฮอส้ม
ไอ้เหี้ย
ไม่เขาเพิ่งมาบอกผมเมื่อกี้
อ๋อเพิ่งไป
ยังเห็นเหมือนปกติเลย
ไปพัก
เกิร์อ่ะไอ้เหี้ย
ที่เขาขับเกิร์อ่ะ
รออะไรอ่ะแม่งยิงอย่างแม่นอ่ะไล่คนบินฮออ่ะแม่งบินแบบจ่อพื้นอ่ะ จะชน
เรานะ
เวลามึงโดนฮอไล่อ่ะมึงต้องแบบเบรก ชนอ่ะเบรก
ไอออน
พี่ผมก็ใจนะปกติผมโดนไล่ผมก็เบรกแบบนั้นแหละแต่อันเนี้ย
ไอออน
มันไถกับดินเลยอ่ะพี่มันแบบ จะติดดินแล้ว
อย่าเหินขึ้นฟ้าบ่อย
ไป
นี่
ไอ้ลุงมาตูมนี่ใคร
ใช่ไหม
ไม่รู้
พอไม่เหินปุ๊บ
จะรู้ได้ไงนี่
มัน
เขาบอกว่าหน้าเต่าหัวทองใส่แว่นนี่ใครเนี่ย
เข้าใจไหมพี่บ๊อบพอไม่เหินปุ๊บมันเอาอีกตัวยิงพอเหินปุ๊บมันไล่บัม
โซนต้นไม้แบบเยอะๆในเขาอะมันจะมีโซนต้นไม้อยู่อะมึงลองขับดูมึงอยากขับโล้นๆอย่าขับ
เออเนาะเออว่ะ
มันนั่งกัน3 คน
ผ่านใต้ต้นไม้เยอะ
ไปโจกกูมีคำสาปนะมึงตัวคำสาปเล่า
ชดมึงผ่านใต้ต้นไม้ปุ๊บมึง
เลี้ยวอะไรเนี่ยผมหาอยู่เนี่ย
ไปวนมาใช่ไหม
เออ
ผมเข้าห้องน้ำแป๊บนะครับ
ตอนที่มึงเลี้ยวรถกลับมันจะมองไม่เห็นมึงเว้ยมันจะกลับฮอไม่ทันมันจะเลยไปอีก
แล้วถ้าตำรวจมาพี่ตำรวจรถมา
มึงก็ต้องหาที่เล่นดีๆอ่ะ
โอเค
ก็สู้ๆเด้อตำรวจรถมา
ยิงยากเว้ยถ้ามึงเล่นดีๆอ่ะ ที่กูโดนหอส้มไล่แต่กูไม่โดนยิงล้อนะกูโดนมันยิงกันแหละแต่ยิงไม่โดน
ลุงครับมีเรื่องจะฟ้องคนละ
ก็มีเยี่ยอ้อนไง ก็มีเฮียอ้อนไง
เวลาฮอไล่
ไปโคตรต่ำอ่ะบินแบบโคตรต่ำ
มันไม่อยู่แล้วดิเราต้องเรียกกันหาเนี่ยตอนเนี้ย
หักหลบ ซ้ายขวา
เหมือนเดิมว่ะมันน่าจะอยู่แหละแต่มันก็คงจะซุนจัดเลยอ่ะ
เวลา
คิดยังไงถึงจะชนะไฟเราป่ะ
ได้มันน่าจะซุนจัดเลย
แผนมาอยู่ตอนนี้ประชุมแผนอยู่
จิตใจก็ไม่ค่อยดีไฟก็ไม่ค่อยดีตอนนี้อาการมันอะ
มีคนผมจะให้ดูไว้มันมีคนส่งเสื้อมา ส่งเสื้อไอดีมาเว้ยให้ผมซื้อมึงดูมันส่งเสื้อมาดิเห็นนะ ส่งเสื้อกูซื้อผมมีแล้วกันแอนโรสอ่ะรู้อยู่แต่ว่ามึงดูเดี๋ยวว่ามันขาดขนาดไหนอะไอ้เหี้ยกูใส่จีคอกูก็อ้วนแล้วไอ้เหี้ยแม่งจะเปิดหลังให้กูอีกไอ้สัสคือผมมาใส่เสื้อขาดได้ผมไม่มีปัญหาด้วยแต่ว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ขาดที่คออ่ะขาดที่ไหล่ขาดที่หลังเป็นจุดๆเหมือนโดนกระสุนยิงมาแต่อันนี้มันขาดแบบว่าเยอะไปแต่ผมชอบนะแต่ว่าเหี้ยขาดตรงหลังเลยไม่ชินว่ะเหี้ย
รถกบแกอยากเช่าเบ้า100,000ต่อวัน
โอ้พี่เลี้ยงเหมือนกัน
พี่ก็จ่ายของพี่อยู่พัดพี่ก็ไม่เหลือตังค์แล้ว
งั้นบอกเขาเก็บไว้ก่อน
มึงต้องลองรถก่อนนะว่า
ต้องลองรถก่อนนะผมเพิ่งคืนไปนะพี่คันที่เช่ามาใช่มันเลี้ยวไม่ได้เลย
ขอไอ้ปาร์คจูนอย่างโง่เลยอ่ะ
แข่งโป๊กอ่ะผมขี่ไปแล้ว
เอ้ยแต่ว่าเราใส่เก็บไว้ก่อนเดี๋ยว
ใช่พัดแต่พี่ปฏิเสธ
ผมถาม
ไอ้ปาร์คนี่เลี้ยว10 ล้อ
ลดให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวกลัวตังค์ให้ก็ได้ล้านหนึ่งอ่ะลดให้หน่อยผมถาม
ผมคืนผมเคลียร์ไปแล้วลุงจ่าย
มึงเช่าของเบอร์ไหนปาร์ค
แป๊บนึงพี่ผมดูให้
คนเดียวกันป่ะ8ป่ะเบอร์เขาอ่ะไม่ใช่อ่ะถามเขาอ่ะ
ลองรถก่อนก็ได้ทั้งนั้นอ่ะจูนมันดีหรือเปล่า
พี่บอกเช่ายาวอยู่ story
ลดไม่ได้แล้ว100,000ถูกแล้วกบจูนมีใครจะเอาเปล่า
ใครจะเอาบอกเดี๋ยวกูให้เงิน
ไปเลยพี่เป๊ป
ไม่ลุงคือจูนมัน
ไอเนี่ยเติร์ดยังไงเนี่ยวันนี้ยังไงเนี่ย
ไปเลยพี่
วีบ๊อบไงพี่
ไปแยกหาดิไอ้พิงกับมาดีแล้วก็ไอ้ตีไปแยกหาดิไอ้บ๊อบ
ไอ้จะเอาไอ้บ๊อบจะเอาเป้ากบอ่ะ
เออพี่บ๊อบได้กบนี่คือ100เลยนะ
โอเค
เฮ้ยถ้าทรงนี้กูเดาว่า150ใบก็จะจบแล้วมั้งเนี่ย
สนุกกับ C8
ยอมนะเนี่ย150ใบเขา
ใช่เหรอมันขี่ดีขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เดี๋ยวโคตรมัน
แต่
ไปตามหาไปตามหาที่กูบอกอ่ะที่เหลือไปตามหา
อย่างเดียวรถมันเปาะไว้ C8 อ่ะ
ที่รถลงรถก่อนเดี๋ยวจะเอาของในรถได้ปะวะได้
แล้วเคสผมก็คืออาจจะไม่ได้
พี่เต๋พี่เต๋
เจอ50ใบ
เพราะว่าอะไรเนี่ยทัวร์ลุงมาตูมกินนั่งกินทุเรียนคือใครเนี่ย คือใครเนี่ยตอนเนี้ย
มาไงกูถามเนี่ย
อะไรนะพี่
พ่อมึงหรือเปล่าแต่เป็นพ่อมึงอะ
พ่อมึงเหรอจุกตอนเนี้ย
ทำไมพี่ตีต้องด่าพ่อพี่จุกได้ด่าเลยด่าเลยด่าเลยด่าพี่จุกแล้ว
แกมึงจะข้อใครจุกตอนนี้
ไม่ใช่พ่อผมพ่อผม
นี่รู้แหละทัวร์
เหมือนพี่แฟงนึกอะไรได้แบบมาบางอย่างอะ
แล้วมึงไม่เอาทัวร์ไปน่อมไปจัดการทัวร์ลุงมะตูมใหม่ จุก
เอาลงทัวร์ไปนอกผมมันรุนแรงเกินไป
เอาดี
ผมจะรื้อฟื้นก็ต่อเมื่อมันนี่มันรุนแรงมาก
ๆจุกมันกลัวโดนพี่ตีมิวครับลุง
มึงเหรอมึงกล้าไหมล่ะมึงกล้ารื้อฟื้นไหมล่ะทัวร์ไปนอกอ่ะ
กูไม่เอาเอาพ่อด่าแม่กูอีกไอ้เหี้ยกูไม่ไหวรับมือไม่ได้
ไอ้จุกอะไรอะทัวร์ลุงจุกรอแจ๊ะคืออะไรเนี่ย
ทัวร์ไหนอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มี
รอมันสักพักกับพี่มันน่าจะโดดไปที่อื่นโดดไปที่อื่นแล้วรอไปเอาบัตรค่อยๆทยอยเอาบัตร
แต่รถมันที่อยู่ในอุโมงค์มันยังไม่พาวกันเลยนะหลายๆคันนะ
อ๋อพี่ตีไปไหนพี่
ใช่ใช่
มาหน้าคุกไงสัตว์มึงมารับ
ไอ้นั้นตัวไงมันต้องวิ่งไง
พี่ตีมาให้อะไร
ไฟ เอาง่ายทุกไฟแพ้หมดอ่ะมึงจะเล่นยังไงอ่ะไอ้เหี้ยมึงจะเล่นยังไง
พี่ตีแป๊บนะพี่
มันน่าจะ
คือมันต้องรอให้ตำรวจมาช่วยเว้ยพวกมันอ่ะไอ้เหี้ย ชนะเราได้เพราะตำรวจมาช่วยนะมึงรู้ป่ะน่ะไอ้สัตว์
ใช่รถมันปะวะ มันมีรถจอดแถวหมู่บ้านเมืองบนเนี่ยแต่เป็นมีแต่รถ
ใช่หรอ
คันเดียวนะ
กองรถกบ
จอดหลังบ้านแบบจอดแอบ
เฮ้ยชิโร่มึงไปตรงนั้นที่เราไปงัดรถกันดีกว่าน้องมีที่งัดปะ
ในอุโมงค์ครับในอุโมงค์มีรถจอดหลายคันเลย
ไม่ก็รถพวกมันไงไอ้บื้อ ไง งงอะไรเนี่ยเป๊ปมึงไหวปะเนี่ย
จะรวย
ดูในเป๊ปหน่อยดิไอออน
ผมก็เพิ่ง report ไปเลยว่ารถมันอยู่ในอุโมงค์ไม่ได้พาวนะ
เรียนเป็นไงชิโร่เกรดดีปะ
เกรดเหรอครับ พอไปวัดไปวาครับลุง
พอดี
ครับผมเน้นเอาตัวรอดครับไม่เน้น
มึงเรียนจบมาแล้วจะไปทำอะไรน้องตั้งเป้ายัง
ยังไม่รู้เลยครับน่าจะไปอยู่กับแม่
แม่ทำงานอะไร
แม่นะครับ
แม่ทำงานอะไร
แม่ทำงานธุรกิจของตัวเอง
ธุรกิจส่วนตัว
ใช่ครับ
โอเคธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวอะไรพูดได้ปะ
เอ้นะครับ
เกี่ยวกับอะไรพูดได้ปะ
ไว้เดี๋ยวบอกหลังโกครับลุง
ได้ ม้าทองแน่นอนเลยว่าแม่มึงทำงานม้าทอง
ใช่ครับ
ได้ปะ ได้ปะชิโร่
60%
มันบักครับมันบัก
ไปอ่ะ
แบบเมื่อวานอะไรหน้าไอ้องเลเบลที่เราบวกมาไหนบ้างที่มันตีไม่ครบ30อ่ะมันก็10 กว่าตลอดนะ
ขอไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ
มาถึงยัง
มันชนะเพราะมีตำรวจช่วยเซิร์กไอ้เหี้ยตอนมันชนะเราอ่ะ
ผมจอดอยู่หน้าคุกพี่ไม่รู้ไปไหน
เขาผีนี่หาอยู่นะอยู่เขาผี
หายไปไหนหรอ
สัตว์
ไอ้เหี้ยมือมันพัน
โง่ให้มันมาแทงฟรีๆมั้งน้อง
หรือแถวตามซอกตามหลืบอยู่นะเมืองบน
จอดตั้งนานมั้ย
นี่หรือตรง
มันเป็นปุ่มที่ผมกดแบบประจำนะครับ
เมืองบนไม่เจอกูจะไปรื้อในเมืองต่อนะเพื่อน
น่าจะได้อยู่โซนในเมืองเพราะว่าน่าจะเอาบัตร รับทีละคน
ได้หรอ
บัก ครับ
ต้องดูตรงอะไร
ต้องดูตรง
เวลามันหายหมดเลยใช่ไหมรวม
หลอดที่วิ่ง
ใช่ไหม
แล้วลุงต้องใช้ห่างตาดูไอ ตัวที่มันขึ้นนะครับ
แล้วเราไปโฟกัสเหรอ
ใช่ครับมันต้องงัด10 ครั้ง คือถ้าบนผมอะผมจะเอาดูตรงหลอดวิ่งใช่ไหมลุงพอถึงหลอดผมก็กดตามปุ่มที่มันขึ้นใช้ห่างตาดู
ยับเอาใครแล้วนะ
แต่เราจะไปโฟกัสตรงหลอดได้ไงลุง
โอ้ลานบินทะเลทราย
จะฟังกดทัวร์ไหมใครจะฟังกดทัวร์ไหม ฟังไหม
เล่น airdrop ไหมพี่
อย่าเลยเปลืองของ
ข้อหนึ่งคืออะไรจุก
ข้อหนึ่งผมต้องทอง
อันนี้ทัวร์ไหนเนี่ย
อะไรนะ
แล้วข้อสองอ่ะแว่นต้องใส่
ไอ้ก้อนไอ้ก้อนไอ้ก้อน
กูว่ากูเริ่มคุ้นเรื่อยๆแล้วไอ้เหี้ย
ข้อหนึ่งอะไรนะข้อหนึ่งคือเฮียอะไรนะ
ผมต้องทองลุงผมต้องทอง
ไม่ข้อหนึ่งผมต้องทองเหรอข้อสอง
ของแว่นต้องใส่
ข้อสาม
ข้อสามนมต้องดูสี่ดูแล้วต้องทำหน้า
คุณว่ะ
ว่ากูเริ่มคุ้นว่าทัวร์ลุงมะตูมใช่ไหมเนี่ย
มันบอกมันจะให้กูเข้ากฎเนี่ยต้องทำให้ได้
บักครั้งสุดท้ายลุง
เขาบ้านซิกซิกไม่เจอ
ว่าอยู่ในเมืองอ่ะ
ขอบจากเมืองบนแล้วนะพี่ไม่เจอ
น่าอยู่เมือง
เป็นเลาะขอบทะเลอยู่ตอนนี้ ในเมืองวะใต้ตรงใต้ตึกอ่ะรื้อให้หมดทุกตึกเลย
ครับ
เพลงที่เปิดเมื่อวานชื่อเพลงอะไรนะ
บัวลอย
ไปไหนอีกแล้วเนี่ย